หลังจากที่มีข่าวฮือฮากันมาสักพักสำหรับการเตรียมเปิดตัว All New Yamaha Yzf-R nine โดยหลาย ๆ สื่อเชื่อกันว่าจะใช้เครื่องยนต์ สาม สูบแบบ Crossplane Crankshaft ตัวเดียวกันกับในรุ่น เอ็ม ที ศูนย์เก้า โดยจะมีความจุที่ แปดร้อยแปดสิบเก้า ซีซี แรงม้าสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ตัว แรงบิดที่ เก้าสิบสาม นิวตันเมตร ที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาที แต่ตัวเลขนั้นอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเมื่อมาอยู่ในรถสปอร์ต Full Fairing อย่าง Yzf-R nine แกน IMU แบบ หก แกน หน้าจอแสดงผล ที เอฟ ที แบบใหม่ พร้อมโหมดขับขี่อีก สาม โหมด ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ Upside Down ระบบ Quick Shifter ทั้งขึ้นและลง รวมไปถึงระบบต่างๆ ที่สำคัญที่จะยัดมาในรุ่นนี้ มารอลุ้นกันครับว่าในช่วงปลายปีนี้นั้น เจ้า Yzf-R nine จะมาจริงหรือไม่อย่างไร หากมีความคืบหน้าทางเราจะรีบมาอัปเดตทันทีครับ